สวัสดีครับ ผม Valeforu ก็อยู่กันในเกม Princess Connect Re: Dive เช่นเคยนะ อ่ะ เป็นไงกันบ้างครับ กับตู้ของคริสติน่าที่เข้ามา อืม ตามนัดเลย มีใครล้างตู้ไปบ้างแล้วยัง <laughs> ส่วนตัวของผมก็ยังคงดองเพชรต่อไปนะครับ เออ ไว้ไปรอเปิดตู้ของ ยู อี บี ใหม่ทีเดียวเลย อ่ะ ระหว่างนั้นก็คงได้แต่นั่งอิจฉาคนที่มีป้าคิดแล้วเนาะ เออ ส่วนใครที่กะจะเปิดกาชาของป้าคิสในวันท้ายๆนะครับ ก็อย่าลืมดูเวลาที่ตู้กาชาจะหมดลงด้วยนะ อืม อยู่แค่ สาม วันเองนะ อ่ะ กลับมาอีกครั้งครับกับคอนเทนต์รีวิวตัวละครที่จะเข้ากาชาตู้ต่อไป อืม อ่า เข้าต่อจากตู้ของคริสติน่าเลยนะครับ ที่จะหมดเวลาในวันที่ เก้า เมษายนนี้ อ่า คิดว่าคนส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะว่าเป็นใครเนาะ
まとめてかかってきな。私が叩き切ってやるよ。
<laughs> เดี๋ยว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  ทำไมถึงมีดีดอนมาเขียนกรให้ด้วย <laughs> อ่ะ อาเจลูกาครับ อืม เป็นตัวละครระดับ สาม ดาวนะ แล้วก็ที่สำคัญครับ คือไม่ใช่ตัว limit เราสามารถเปิดเจอลูกะหลุด rate ได้จากทุกตู้กาชาเลยครับ อ่า ตัวของลูกะครับ เป็นตัวละครคนที่สี่นะ ของกิลด์ทไวไลท์คาราวานครับ ที่เข้ามาในเซิร์ฟไทย แถมตัวเธอยังเป็นถึง guild master ของทไวไลท์คาราวานอีกด้วยนะ อ่ะ มาดูรายละเอียดทั่วไปของตัวลูกะกันดีกว่าครับ อืม ลูกะเป็นตัวละครสายแท้งนะ ที่ยืนอยู่แถวหน้าครับ ส่วนคอนเซปต์ของตัวละครนี้ให้คิดง่ายๆเลยคือการเอาจุนครับมาบวกกับตัวของคูกะนะ อ่า ลูกะจะมีความสามารถที่สามารถลดเกราะกายภาพได้แบบจุนครับ แล้วก็มี skill ยั่วยุนะ โพวอล์กดึงศัตรูให้เข้ามาตีตัวเองได้ด้วยครับ แถมยังมี skill ที่ heal ให้ตัวเองครับ เพิ่มพลังป้องกันให้ตัวเองเหมือนกับคูกะเลยนะ อืม เป็นไง ฟังมาถึงตรงนี้แล้วคิดว่าเก่งไหมครับ อ่ะ โอเค มาดู skill ของลูกะกันต่อเลยเนาะ เริ่มจาก ยู บี ครับ เรโนทาจิ ซุยเกสึเคียวกะ อ่ะ ฟังชื่อแล้วรู้สึกคุ้นๆไหม <laughs> ใครที่เป็นสายการ์ตูนอ่ะ อ่านมังงะมานานน่าจะรู้จักชื่อนี้ดีนะ อ่า เคียวกะ ซุยเกสึ ถ้าแปลเป็นไทยก็คือบุปผาจันทาวารีครับ อ่า เป็นชื่อของดาบฟันวิญญาณนะ สุดโกงของไอเซนโซสเกะนั่นเองครับ เออ ผมจำได้เลย เมื่อก่อนอะอ่านในบูมนะ ดาบอะไรวะ แม่งโคตรโกง ขนาดอันนี้ยังแค่ปลดปล่อยขั้นต้นเองนะ ยังไม่ได้ปลดปล่อยสวัสดิกะเลยครับ อ่ะ พูดแล้วคิดถึงอะ เมื่อก่อนจะอ่านการ์ตูนใช่ไหม พวกนารูโตะหรือว่าอ่านบีต้องซื้อบูมมาอ่านนะ แต่ว่าถ้าจะอ่านวันพีซครับ ก็ต้องซื้อซีคิดนะ เออ ตอนนั้นยังไม่ค่อยมีสแกนให้อ่านในอินเทอร์เน็ตเลยครับ อืม YouTube ยังไม่ก่อตั้งเลยอ่ะ เออ เป็นยุคที่ยังไม่มีสมาร์ทโฟนเลยครับ มือถือรุ่นดังของตอนนั้นอะไรนะ เออ โนเกียสามสามหนึ่งศูนย์นะ <laughs> จำได้เลย เพราะว่าเมื่อก่อนผมก็ใช้เหมือนกันนะ รุ่นนี้ เออ เอาขว้างทิ้งใช่ไหม จะทำตก ทำยังไงก็ไม่พัง โคตรทนแหละ <laughs> เออ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนว่าจะเริ่มออกทะเลไปไกลแล้วครับ กลับมาก่อน เออ เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ อ่ะ ยู บี ของลูกาครับ อืม โจมตีกายภาพนะ อย่างรุนแรงครับ ใส่ศัตรูหนึ่งตัวที่อยู่หน้าสุด จากนั้นจะลดพลังป้องกันกายภาพของเป้าหมายลงด้วยครับ ที่เลเวลหนึ่งร้อยสิบนะ ลดได้ถึงหนึ่งร้อยสามสิบสี่หน่วยเลยครับ อ่ะ เยอะกว่า ยู บี ของมาโกโตะอีกนะ แล้วก็ระยะเวลาของ debuff ครับ จะอยู่นานถึง สิบแปด วิเลย อ่า อันนี้เวลาก็เท่ากับของมาโกโตะเหมือนกันนะ เพราะว่าเป็น ยู บี เนาะ อ่ะ จะได้ สิบแปด วิ แต่ว่าถ้าเป็น skill ธรรมดาจะได้แค่ สิบสอง วิเนาะ อ่ะ skill ต่อไปครับ อิจิโนทัจิ ชิซุกุ นากิ อ่า โพวอล์คครับ ดึงศัตรูทุกตัวให้เข้ามาตีตัวของลูกะ แล้วก็ถ้าลูกะโดนโจมตีในระหว่างที่อยู่ใน motion ของ skill ครับ ลูกะจะโจมตีกายภาพระดับปานกลางสวนกลับไป ใส่ศัตรูทุกตัวที่อยู่ด้านหน้าในระยะของ skill แล้วก็ยังทำให้กระเด็นออกไปอีกเล็กน้อยด้วยครับ อ่ะ ส่วนระยะเวลาของการโพวอล์กจะอยู่ที่ ห้า วินะครับ บวก ศูนย์จุดศูนย์ห้า คูณเลเวลของ skill เอ่อ ในตอนนี้ของเซิร์ฟไทย cap level จะตันที่ หนึ่งร้อยสิบ ใช่ไหม ระยะเวลาที่จะโพวอล์กได้ก็จะประมาณ สิบจุดห้า วิครับ อืม อ่ะ skill ต่อไปครับ ไคไนมูโซโนคาตะ ฟื้นเลือดครับ ความแรงระดับปานกลางให้กับตัวของลูกะเองนะ จากนั้นจะ buff เพิ่มพลังป้องกันกายภาพครับ ระดับปานกลางให้ด้วยนะ อืม ส่วนระยะเวลาของ buff นี้จะอยู่ที่ สิบสอง วิเหมือนเดิมครับ อ่ะ ส่วน skill อี เอ็กซ์ ของลูกะก็จะเป็นแบบเพิ่มพลังป้องกันเวทนะ อ่ะ ต่อไปครับมาดูเซนโยนะ เห็นหลายคนคอมเมนต์มาครับว่าอยากจะให้ผมแนะนำในส่วนของเซนโยด้วย คือที่ผ่านมาผมไม่ได้พูดถึงเลยอ่ะ อ่า ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเดี๋ยวยังไงก็ต้องทำคลิปแยกอยู่แล้วเนาะ แล้วก็อีกอย่างก็คือผมกลัวกดพลาดครับ เออ กลัวกดไปโดนปุ่มทำเซนโยนะ เออ เพราะว่าเคยกดพลาดมาแล้วนะ ตอนแรกก็จะดูแค่ว่า เอ่อ เพิ่มความสามารถอะไรบ้าง แต่ว่าพอจะกดออกครับ ดันไปกดปุ่มสร้างซะงั้น อืม อ่ะ เซนโยของลูกะครับ stat ที่เพิ่มขึ้นมาจะเป็นพลังโจมตีกายภาพนะ ยี่สิบ หน่วยครับ พลังป้องกัน เก้า หน่วย แล้วก็พลังป้องกันเวทอีก แปด หน่วยครับ อ่า อันนี้แค่เลเวลหนึ่งนะ ถ้าเราอัปเกรดครับ ค่า stat พวกนี้ก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะ อ่ะ แล้วก็ skill ที่เปลี่ยนไปครับของลูกะจะเป็น skill ที่หนึ่งนะ ความสามารถที่เพิ่มขึ้นมาจากการทำเซนโยก็คือ ความแรงของ skill ครับ ตอนที่ลูกะเคาน์เตอร์นะ จะเพิ่มมากขึ้นครับ จากความแรงปานกลางกลายเป็นแรงมาก อืม damage ครับ ห้าพันสี่ร้อย นะ เพิ่มขึ้นเป็น เก้าพันหกร้อย เลย แล้วก็เพิ่มความสามารถลดเกราะกายภาพของเป้าหมายครับ ที่อยู่ในระยะของ skill ลงอีกเล็กน้อยนะ เออ อ่า จะโดนลดเกราะก็ต่อเมื่อลูกะทำการเคาน์เตอร์สำเร็จเท่านั้นนะ อืม ก็ถือว่าเก่งขึ้นไปอีกขั้นเลยครับ พอลูกะได้เซนโยขึ้นมานะ จากเดิมที่มีโยบีลดเกราะได้อยู่แล้ว ก็จะสามารถลดเกราะเพิ่มได้ครับ จาก skill ธรรมดาด้วยนะ กลายเป็น สอง skill เลย โคตรโหดครับ อ่ะ ต่อไปครับ จะเป็นตำแหน่งยืน ลูกะเป็นตัวละครแถวหน้านะ ตามรูปครับ ลีมาจะยืนอยู่หน้าสุด แล้วก็คริสติน่าจะยืนอยู่หลังสุดของแถวหน้าครับ ส่วนตัวของลูกะจะยืนอยู่ระหว่างเปโคลีนกับโนโซมินะ อืม <laughs> ยืนอยู่ข้างหลังคาวลิอีกแล้วอ่ะ เอ่อ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เพราะว่าตัวของลูกะมี skill โพวอล์กใช่ไหม ที่ดึงมอนให้มาตีตัวเองได้ อ่า ก็สามารถใช้คู่กับคาโอริได้อยู่นะ อืม แต่ว่าจะติดปัญหาตรงที่ถ้าเราเจอมอนแบบตีหมู่อ่ะ อย่างในหอคอยลูน่าเดือนที่แล้ว เออ แบบบอสที่ตีสามตัวหน้าสุดอย่างเงี้ย เออ ถ้าเป็นแบบนั้นลูกะก็ <laughs> ช่วยอะไรไม่ได้นะ อ่ะ ต่อไปครับ มาดู pattern การใช้ skill ของลูกะกันต่อเลย
一丁やるか。
อ่า
かかってきな。
เริ่มต้นครับ ใช้ skill ที่หนึ่งนะ โพวอล์กก่อน ตามด้วย skill ที่สองครับฮิวให้ตัวเองครับ
解体無双の型。
เพิ่มพลังป้องกัน แล้วก็เข้าวน loop skill ครับ โจมตีธรรมดา skill หนึ่ง โพวอล์ก
かかってきな。
อ่า skill สอง heal อ่ะ ตามรูปเลย อืม ก็ถือว่าเป็น loop skill ที่จัดว่าดีอีกแล้วนะ ในการวน loop skill ครับ เจ็ด ครั้งใช้ skill ได้ถึง สี่ ครั้งนะ อีก สาม ครั้งเป็นการโจมตีธรรมดา หมายความว่าทุกๆการออก action สาม ครั้งอ่ะจะ heal ได้ หนึ่ง ที แล้วก็ออก action อีก สอง ครั้งครับ ก็จะ heal ได้อีก หนึ่ง ที เออ เรียกว่า heal ตัวเองได้ถี่มากๆเลยครับ อ่ะ skill Pole Walk ก็เหมือนกันเลยนะ เพราะว่า loop skill ไม่ได้ยาวมากครับ แถมยังใช้ skill ได้บ่อยด้วย ทำให้การ Pole Walk อ่ะค่อนข้างที่จะต่อเนื่องครับ จะมีหลุดไปแค่ไม่กี่วิเอง ส่วนใครที่สงสัยว่าถ้าเอาลูกะครับมาเทียบกับตัวของคูกะใครจะดีกว่ากันนะ <laughs> บอกได้เลยครับว่า loop skill ของสองคนเนี้ยเหมือนกันเป๊ะเลย ไม่ต้องไปเปิดดูของคูกะเลยก็ได้ครับ ดูของลูกะนี่แหละ อ่า ก็บอกแล้วนะว่าคอนเซปต์ของตัวละครเนี้ยมาจากคูกะครับ ส่วนหนึ่งนะ โอเค มาสรุปภาพรวมแล้วก็ข้อดีข้อเสียของตัวอาเจลูกะกันดีกว่าเนาะ อ่ะ อย่างแรกครับ ข้อดีมี ยู บี ที่สามารถลดเกราะได้ครับ ผลของการลดเกราะก็ยังโหดกว่าของมาโกโตะอีกนะ แล้วก็ระยะเวลาของการลดเกราะนานถึง สิบแปด วิเลยครับ อืม เป็นตัวแท้งที่มี skill Pole Walk นะ เหมือนคูกะครับ ฮิวให้ตัวเองได้ อ่า เพิ่มพลังป้องกันกายภาพให้ตัวเองได้ด้วย มี skill อี เอ็กซ์ เป็นแบบเพิ่มพลังป้องกันเวทอีกครับ ทำให้สามารถรับมือพวกสายเวทได้ดีระดับหนึ่งเลยครับ อืม เป็นตัวแทงที่มี ยู บี สามารถทำ damage ได้ด้วยครับ skill หนึ่งก็ทำ damage ได้เหมือนกันนะ แล้วก็ถ้าโชคดีครับ จะสามารถผลักศัตรูให้กระเด็นถอยไปได้อีก ยิ่งถ้าอนาคตอะได้เซนยูเข้ามาก็จะมีลดเกราะเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง skill เลย อ่ะ ข้อดีข้อต่อไปครับ ลูกะเป็นตัวละครที่ใช้ดาบคาตานะเป็นอาวุธนะ ก็เลยมีดาบอันนี้ครับ ดาบจรัสแสง อืม เพิ่มค่า Stat ที พี ได้ถึง สิบ หน่วยเลย แล้วก็ถ้าอัปเกรดด้วยก็จะเพิ่มไปเป็น ยี่สิบ หน่วยนะ ถือว่าเยอะมากครับ ทำให้ตัวลูกะที่ rank แปดอะมีค่า Stat ที พี สูงถึง สามสิบ หน่วยเลยนะ แต่ว่า อ่า ตั้งแต่ rank เก้าขึ้นไปครับ จะลดลงมาเหลือแค่ ยี่สิบ หน่วย ก็ยังถือว่าเยอะอยู่นะ ถ้าเทียบกับพวกตัวแท้งที่คล้ายๆกันครับ อย่างเช่นจุน อ่า จุน rank สิบ จะมี ที พี แค่ สิบ หน่วยเองครับ ส่วนคูกะ เออ อันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะ มีค่า ที พี แค่ ห้า หน่วยเองอะ แต่ว่าน่าเสียดายนะ สำหรับตัวของลูกะครับ เพราะว่าเป็นตัวสายแท้งเนาะ ก็เลยไม่มีเครื่องประดับของสายโจมตีอย่าง Elemental Heart ครับ ไม่งั้นค่า ที พี ก็คงจะเท่ากับตัวของชิโนบุไปละ อืม แต่ว่าได้แค่นี้ก็โอเคแล้วครับ สำหรับตัวแท้งนะ ใช้ ยู บี ได้บ่อยครับ ยิ่งเป็น ยู บี แบบลดเกราะอีกนะ อ่ะ ต่อไปครับมาดูข้อเสียกันบ้างเนาะ อ่ะ อย่างแรกก็คือโจมตีได้ค่อนข้างจะเบาครับ อืม ถึงผมจะบอกว่าเป็นตัวที่มี skill สามารถทำ damage ได้ แต่ว่าลูกะก็ยังหนีไม่พ้นความเป็นตัวแทงนะ ก็คือขาดความแรงครับ ทั้งในด้านของ skill ทั้ง เอ่อ ด้านของของสวมใส่ที่เน้นไปทางของสายป้องกันเนาะ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังสามารถทำ damage ได้นะ อืม เพราะว่ามี skill ลดเกราะด้วยครับ ถ้าเทียบกันใน clan battle อะสู้กับบอสที่ต้องการตัวแทงครับ คนที่มีลูกะกับไม่มีลูกะคะแนนที่ได้ก็จะออกมาแตกต่างกันแน่นอนนะ อ่ะ ข้อเสียข้อต่อไป ตัวของลูกะครับ เป็นตัวแทงที่ไปไม่สุดทางนะ อ่า เช่น ทนการโจมตีแบบกายภาพครับ แรงๆต่อเนื่องกันไม่ไหวนะ อ่า เพราะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ครับ อืม skill อี เอ็กซ์ ของลูกะก็เป็นแบบเพิ่มพลังป้องกันเวทนะ แล้วก็เพราะ skill โพวอล์คครับ จะดึงศัตรูทุกคนอะเข้ามาลุมตีตัวของลูกะคนเดียวนะ อ่า ตรงเนี้ยถึงจะเป็นตัวแท้งหนาๆก็ตัวแตกได้ง่ายๆเหมือนกันครับ อ่ะ ต่อไปครับมาดูแนวทางการปั้นตัวของลูกะนะ อืม วิธีการปั้นตัวของลูกะหลักๆจะแบ่งออกเป็นสองสายครับ สายแรกคือลูกะสายสแปม ยู บี ลดเกราะนะ เอาไว้ใช้ใน clan battle เป็นส่วนใหญ่ครับ ส่วนสายที่สองก็คือสาย Full Tank เต็มตัวเลย อืม จริงๆก็ยังมีอีกสายนะ ก็คือสายไฮบริดครับ อ่า เป็นสายที่ไม่เชิงว่าแท้งเต็มตัว แล้วก็ไม่เชิงว่าจะสแปม ยู บี แบบเต็มตัวด้วย
こんなもんか。
อ่ะ ซึ่งสายแต่ละสายก็จะแยกย่อยออกไปตามการอัพดาวแล้วก็การทำของตัวของลูกะไปอีกนะ
出直してきな。
โอเคครับ มาดูกันที่สายแรกเนาะ อ่ะ สายสแปม ยู บี ครับ สายนี้หัวใจหลักก็คือการทำให้ตัวของลูกะตัวบางที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ อืม ตัวบางแต่ว่าต้องไม่ตายนะ คือเลือดน้อยครับ defense น้อยนะ จะมีผลกับการทำให้เกจ ที พี อ่ะได้เยอะขึ้นเวลาที่ตัวของลูกะโดนโจมตีเนาะ อ่า ถ้าเป็นในอุดมคติเลยก็คือ rank แปดครับ ที่มีค่า แซด ที พี สูงสุดนะ สามสิบ หน่วย แต่ว่าตัวของลูกะก็จะบางมากเหมือนกัน สามารถแก้ทางได้ด้วยการอัพดาวของลูกะเพิ่มครับ เช่นลูกะ ห้า ดาว rank แปด อย่างเงี้ย เออ แต่ว่า อืม ทำแบบเนี้ยผมไม่แนะนำนะ เพราะว่าจะเป็นการสิ้นเปลืองมากเลยครับ เศษของตัวลูกะจริงๆ สามารถหาได้จากด่าน อ่า hard ยี่สิบสี่ สาม แต่ว่าสลับของเซิร์ฟไทยในตอนนี้ยังอีกไกลเลยเนาะ เพราะว่าของเซิร์ฟไทยยังอยู่แผนที่ สิบหก อยู่เลย อ่ะ เพราะงั้นครับ ถ้าจะอัพดาวของลูกะก็เหลือทางเดียวเลย คือใช้ผนึกของเทพธิดาอีกแล้วนะ อืม เพราะงั้นแหละครับ ผมก็เลยบอกว่าสิ้นเปลืองเกินไป แล้วก็ถึงจะเป็นลูกะ ห้า ดาว rank แปด แต่ว่าก็คงใช้งานได้ไม่นานหรอกครับ อืม ยังไงเดี๋ยวก็ต้องอัพ rank เพิ่มอยู่ดีนะ สู้เราใช้ตัวของลูกะ สาม ดาวครับ แล้วก็ขึ้น rank เก้า rank สิบ หรือว่า rank สิบเอ็ด ไปเลย แต่ว่าเลือกทำตัวของลูกะให้บางลงจะง่ายกว่าเนาะ ประหยัดด้วย อ่ะ แล้วก็การอัปเกรด item ครับ การเลือกทำของว่าจะทำชิ้นไหนหรือว่าไม่ทำชิ้นไหนบ้าง อืม ดองเอาไว้อย่างเงี้ย อ่ะ ก็จะทำให้ตัวของลูกะของแต่ละคนครับ แต่ละ ไอ ดี นะ ความหนาความบาง อืม จะไม่เท่ากัน อ่ะ ผมก็เลยนับรวมเอาสายนี้ครับเป็นสายไฮบริดให้เข้ามาอยู่ในนี้ด้วยเลยเนาะ
出直してきな。
อ่ะ สายต่อไปครับ สาย full tank เต็มตัว อ่า อันนี้ก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรมากเนาะ อัพดาวครับ อัพ rank นะ อัพเกรดของใส่สูตรได้เลยครับ
賑やかな旅になりそうだね。一緒に行ってみようじゃないか、お前さん。
โอเค มาสรุปกันครับ ลูกะเป็นตัวละครที่เก่งในทุกคอนเทนต์เลยนะ ลงด่านธรรมดาก็ได้ครับ หอคอยลูน่าก็ดีนะ อ่ะ ลง arena ก็ยังได้ครับ clan battle ก็จำเป็นต้องใช้เหมือนกัน อ่า ในอนาคตนะ เดี๋ยวจะมีบอสที่เราต้องใส่ตัวแท้งอะที่มี skill โพวอลครับ เพื่อดึงพวก skill สถานะผิดปกติอะเข้ามาหาลูกะ ถ้าเป็นจุนน่ะจะทำแบบนั้นไม่ได้เนาะ อ่า แล้วก็ถ้าเป็นคูกะก็จะไม่มี skill ลดเกราะอีกครับ ทำให้คะแนนที่ออกมาน้อยกว่าคนที่ใช้ลูกะแน่นอนนะ อ่ะ พูดมาแบบนี้ฟังดูเหมือนว่าลูกะจะเก่งกว่าจุนใช่ไหม <laughs> แต่ว่าความจริงไม่ใช่แบบนั้นหรอกครับ อืม จุนก็มีสิ่งที่จุนทำได้นะ แล้วก็ลูกะทำไม่ได้ครับ อ่ะ อย่างเช่นจุนอะสามารถฮิวให้คนอื่นได้ด้วยเนาะ แล้วก็ skill ลดเกราะของจุนอะเป็น skill ธรรมดาครับ ไม่ใช่ ยู บี ทำให้บางครั้งอะสามารถใช้ได้เร็วกว่านะ ถึงจะลดเกราะได้น้อยกว่าก็เหอะ อ่ะ การที่เรามีตัวของลูกะจะทำให้การจัดทีมของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นนะ โดยเฉพาะตอนที่เราต้องการตัวแทงที่มี skill โพวอลครับ ถ้าเป็นปกติเราก็คงจะเลือกคูกะใช่ไหม แต่ว่าพอมีลูกะที่ลดเกราะได้ครับ ทีมเราก็จะโหดขึ้นไปอีกนะ โดยเฉพาะในหอคอยลูน่าหรือว่า clan battle ครับ ส่วนคนที่ไม่มีลูกะก็ไม่เป็นไรครับ อืม เป็นตัวละครที่เก่งมากก็จริง แต่ไม่ถึงขนาดที่ว่าของมันต้องมีนะ อ่ะ ควรจะเปิดหาดีไหมสำหรับตัวของอาเจลูกะ อืม ก็อย่างที่บอกไปแล้วนะว่าลูกะไม่ใช่ตัว limit ครับ อืม มีโอกาสหลุด rate ได้จากทุกตู้เลยสำหรับคนที่ไม่รีบนะ เพราะว่าหลายคนอ่ะน่าจะเสียเพชรไปกับตู้ของ <laughs> ป้าคิสกันหมดแล้วหรือเปล่า เออ แต่ว่าสำหรับคนที่อยากได้จริงๆครับ คนที่อวยลูกะอยากจะเปิดก็เปิดเลยไม่ว่ากันนะ เออ แพ้ทางใช่ไหมสาวสไตล์เนี้ย เออ ใส่ชุดซามูไรครับ ใช้ผ้าพันหน้าอกด้วย อืม อ่ะ ก็ดูอย่างคนที่อยากได้จุนใช่ไหม อยากได้มากาโตะเงี้ย แต่ว่าเปิดเท่าไหร่ก็ไม่ยอมออกครับ อืม ก็มีเหมือนกัน เพราะงั้นใครที่อยากได้ก็เปิดเลยครับ สุดท้ายสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มของรอไว้ทำอาเจลูกะล่วงหน้า คือเปิดกาชาได้มาก็พร้อมใช้งานได้เลย เหมือนเดิมครับ มีตารางของ Item ที่ต้องใช้มาให้นะ สามารถอัพลูกะได้ถึง Rank สิบเอ็ด ของ สาม ชิ้นเลยครับ อ่ะ คัดมาเฉพาะ Item ที่สำคัญสำคัญนะครับ ชิ้นแรก Butterfly คาตานะครับ แปดสิบ เศษ อ่า ดาบจรัสแสง สี่สิบ เศษ ดาบเทพเหยี่ยว หกสิบ เศษครับ Phoenix Sword สี่สิบ เศษ ดาบร้อยกีบซากุระครับ เจ็ดสิบ เศษ ขวานมังกรม่วง ยี่สิบ เศษ ชุดของนักบวชใต้แสงจันทร์ สี่สิบ เศษ Hermit Coat สี่สิบ เศษ ชุดคลุมฟ้าใส ยี่สิบ เศษ แล้วก็ Dark Terror Dress ครับ ยี่สิบ เศษ อ่ะ ตารางต่อไปครับ Empress Shield ยี่สิบ เศษครับ Guardian Shield ยี่สิบ เศษนะ Paladin Glaive ยี่สิบ เศษ Angel Boot สี่สิบ เศษ Ferial Boot ยี่สิบ เศษ ขนนกของกิฟฟิน สิบ เศษ เครื่องรางราชาราชสีห์ ยี่สิบห้า เศษ บังเกิลตัวแทน สี่สิบ เศษ กำไลพระจันทร์ หกสิบ เศษ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายครับ สร้อยคอของผู้เลื่อมใสอีก หกสิบ เศษ อ่ะ ก็จบกันไปแล้วครับ สำหรับรีวิวตัวละครที่จะเข้ากาชาตู้ต่อไปนะ ลูกะ อืม เป็นไงกันบ้างครับ น่าเปิดไหม <laughs> อ่า สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย